Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
วันนี้อีกครั้งที่ผมพลอากาศเอกอภิสิทธิ์จุลโมกได้กลับมาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน และท่านที่ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆผม คือท่านอาจารย์ดอกเตอร์ศุภกิจ จิตคล่องทรัพย์ หรือเป็น ที่เป็นรู้จักของนักเรียนและทั่วๆไปคือท่านอาจารย์ทอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทอม อาจารย์ทอม วันนี้ผมอยากจะทราบหลักสูตร ซึ่งอาจารย์ทอม มีส่วนในการพัฒนาหลักสูตรในปัจจุบัน และการพัฒนาของทางด้านการเรียนการสอนโรงเรียนเป็นอย่างมาก อาจารย์ทอมช่วยกรุณาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิครับ
เอ่อก็ตอนนี้โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเนี่ยเราก็ประถมกับมัธยมเนี่ยโดยทั่วไปหลักสูตรเราก็จะแบ่งเป็นอีกสองหลักสูตรหลักๆนะครับ
ครับ
ก็คือหลักสูตรที่เอ่อเหมือนหลักสูตรภาคปกติทั่วไป
ครับ
นะครับกับหลักสูตรที่เรียกว่า English Program แต่ตอนนี้ English Program เราเราก็พยายามที่จะ อัปเกรดใช้คำว่าอัปเกรดให้เป็นลักษณะของ International Program ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นที่ได้รับ ได้รับรองมาตรฐานแล้วคิดว่าปีหน้าน่าจะแจ้งเป็นทางการได้แล้วเช่นกันว่าเราเป็น International Program
เอ๊ะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยแม้กระทั่งหลักสูตรปกติเนี่ยอาจารย์ก็ใส่อะไรไปเยอะแยะมหาศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเราสอนอะไรเด็กบ้างครับในเรื่องของภาษาเนี่ย
ใช่ เอ่อในส่วนของ อาจจะใช้คำว่าที่เป็นความเหมือนเป็นความโดดเด่นของโรงเรียนทางด้านหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของภาษาอังกฤษที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วเราก็ให้ความสำคัญเนี่ยเรามีเรื่องของภาษาจีนที่เข้ามาซึ่งโอเคตอนนี้หลายโรงเรียนก็ก็คงมีการเน้นภาษาทางด้านคอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ประเทศไทยให้ความสำคัญ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็กำลัง พูดถึงเรื่องของภาษาอื่นๆแล้วเช่น สเปนโปรตุเกสเกาหลีญี่ปุ่นอินโดรัสเซียเยอะมากเลยที่เราจะให้โอกาสเด็กที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเลือกเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งได้
มีโอกาสไหมครับที่ในอนาคตในอนาคตเนี่ยเราจะใช้สื่อการเรียนการสอนลักษณะดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ย
อ๋อมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเราจริงๆเราตั้งเป้าอยู่แล้วว่าเราเราใช้คำว่า paperless
โอเค
paperless สำหรับทั้งโรงเรียน โดยที่เราก็ตั้งเป้าภาพในแง่ของการเรียนการสอนในอนาคตก็คือ คือ paperless สำหรับเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่า completely ไม่มีกระดาษเลย
ครับ
แต่ก็คือใช้แท็บเล็ตหรือใช้สื่อพวกเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเป็นหลักเลยอย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการสอนระหว่างของศิษย์กับอาจารย์
อืม
ไม่ใช่ลักษณะการเรียนการสอนที่แบบลักษณะ passive หรือการฟังฝ่ายเดียวเนี่ยก็จะสามารถโต้ตอบกันลักษณะ interactive ได้
ใช่ก็จะ interact กันฮะ two way communicate ได้มากขึ้นอะไรขึ้น
ใช่ไหมครับ โอ้สิ่งนี้น่าสนใจแล้ว
แล้วก็จะเป็นเหมือน personal ได้มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ แล้วเด็กเนี่ยยังสามารถจะลิงก์เข้าไปสู่ MOOC นะครับ
ครับ
เอ็ม โอ โอ ซี เนี่ยนะครับ
ครับ
ในของมหาวิทยาลัยต่างๆได้ใช่ไหมครับเด็กๆของเราทำกันเยอะไหมครับ
ก็ ใช่ ตอนคือตอนนี้มันมันเป็นช่วงกำลังก้าวเปลี่ยนตอนแรกเนี่ยเราก็วางแผนว่าต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ด้วยโควิดที่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนโควิดเป็นตัว catalyst อย่างเงี้ยครับทำให้มันทุกอย่างมันต้อง ทำให้เร็วขึ้นด้วย
ก็แสดงว่าในวิกฤตนี้โอกาสมันเกิดขึ้นละ
ใช่ครับ
เราคงจะทำได้เร็วขึ้นเราคงจะทำได้กว้างขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น
เออ ครับ
ห้าจี
ครับ
หรือจะเป็นหลายๆ จี ต่อไปในอนาคตนะครับโรงเรียนก็ปรับตัวตามตลอดเวลานะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคน่าสนใจครับ เพราะนั้นภาษาเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเราเราต้องเรียนเฉพาะกับบุคลากรที่เป็นเอ่อจะเป็นต่างประเทศเลยก็ตามเนี่ยเราก็สามารถใช้ตรงนี้เรียนได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ผมมีน่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งผมเห็นมี ครูที่เป็นคนต่างชาติค่อนข้างเยอะครับ
อืม
พวกนี้มาจากไหนวะครับทำอะไรกันบ้าง
เอ่อ
เยอะมากๆทีเดียวมีสักประมาณสักกี่คนนะครับ
ตอนนี้ถ้าคร่าวๆก็น่าจะประมาณร้อยบวกลบแล้วครับหนึ่งร้อยบวกลบอยู่ที่ประมาณใช่ครับ
เป็นร้อยเหรอครับ
เพราะว่าเราเราเนื่องจากเรามีห้องเรียนที่สอนเรื่องของ English Program ด้วยเนี่ยถึงสี่ห้องต่อระดับชั้น เพราะฉะนั้นผู้สอนเนี่ย มันก็เลยต้องเยอะอะครับแล้วก็ห้องเรียนธรรมดาเนี่ย เรียนเป็นลักษณะภาษาอังกฤษแบบ intensive เออแบบเออเข้มข้นมากขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้ก็ต้องเอาครูฝรั่งเข้ามาเพื่อที่เด็กจะได้คุ้นกับสำเนียง คุ้นกับวัฒนธรรมแบบของตะวันตกมากขึ้นเพราะฉะนั้น จำนวนบุคลากรชาวต่างชาติเนี่ยทั้งจีนทั้งอะไรนะอเมริกันอังกฤษออสเตรเลียแอฟริกาใต้อะไรอย่างนี้ก็ก็จะ <laughs> เยอะเยอะเด็กเนี่ยจะต้องทำยังไงที่จะต้องถูกสร้างและให้เขาเนี่ย สามารถที่จะ ค้นพบตัวเองเมื่อค้นพบตัวเองได้เนี่ยเขาก็จะได้ต่อยอดในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ไปอุดรอยรั่วในที่เป็นจุดอ่อนของเขา เพราะฉะนั้นหลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยในช่วงประถมเนี่ยเราจะมี multiple intelligence program เป็นตัวที่พยายามที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้ทำในสิ่งที่หลากหลายมีการทำเทสเพื่อจะดูว่าเขาเนี่ย เก่งหรือจุดแข็งของเขาทางด้านไหนจุดอ่อนคือด้านไหนทีนี้พอเข้ามาระดับมัธยมเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างค้นพบตัวเองได้เยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นโปรแกรมของเราเนี่ยก็จะเริ่มเอ่อเอ่อพวกวิชาเลือกอิสระอะไรเงี้ยเราก็จะมาบริหารจัดการให้ตรงใจเด็กมากขึ้นการพัฒนาที่ถูกต้องเนี่ยคือตอนนี้หลายคนก็มองว่าเด็กต้องแบบเหมือน อะไรอ่ะเป็น multi ก็คือเก่งรอบด้านเก่งทุกด้านไอ้เก่งรอบด้านเนี่ยเราเข้าใจได้แต่เก่งทุกด้านผมว่าไม่ใช่ละ
โอเค
เก่งรอบด้านแต่คุณก็ต้องมีความชัดเจนในจุดเด่นของคุณน่ะมันคืออะไรบ้างตรงนั้นก็ต้องมีความชัดเจนคุณก็ต้องเป็นแบบโอ้โห เมื่อพูดถึงเรื่องนี้คุณเก่งมากแต่เมื่อพูดถึงด้านอื่นคุณเองก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นอันว่าเราน่าจะมั่นใจได้นะครับว่าหลักสูตรการเรียนการสอน ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้สอดคล้องแค่ปัจจุบันแต่เผื่อสำหรับอนาคต
ใช่ครับ
เผื่อในเด็กเจนต่างๆเนี่ยนะครับ ในรุ่นเราเนี่ยคงจะเป็นตั้งแต่ Baby Boomer ตอนนี้เราคงจะเตรียมไปถึงเจน Alpha แล้วเตรียมเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ในวันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรการสอนในปัจจุบันและการเตรียมการในอนาคตของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยจากอาจารย์ทอมเป็นอย่างดีนะครับ เรายังมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนที่จะเล่าเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไปอีก วันนี้ผมและอาจารย์ทอมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง